สวัสดีค่ะครูชื่อครูกระหนกพรยอดเพชรนะคะเป็นครูใหม่ยินด,ดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ <Miles. S 1> เด็กทรงพอร์ตไป87คนแต่ไม่ติดมหาวิทยาลัยท็อปไฟเลยสักคนอย่างนั้นเหรอเป็นครูเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันเพราะอภิสิทธิ์ชนถ้าข้อมูลในหนังสือกวดวิชามันคูกก็แปลว่าข้อสอบมันผิดมันก็แค่ข้อสอบข้อเดียวอะหมายความว่าลูกผมเนี่ยเสียไป2คะแนนเลยครับ ถ้าเราแก้ก็เท่ากับเรายอมรับว่าครูออกโจทย์ผิดเรือเนะี่ยถึงจะแล่นอยู่ในทะเลเหมือนกันนะแต่แต่ละลำมันก็ไม่เหมือนกันมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะนิยามคำว่าเรือว่ายัางไงติดตาม Thank you T e a c h e r 7ตอนแรกเริ่ม23มิถุนายานนี้เวลา2อทุ่มดูฟรีที่เดียวที่ Tru e ID โหลดล็อกอินรอเลย